างชนช้างค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่างานยักษ์ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
อ่า
เออ
ผู้มอบรางวัล ตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้มอบมงกุฎนะคะจะเป็นท่านดรอดิศรสุดีผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวเชียงใหม่ประธานกรรมการบริษัทในเครือ เอ็ม Group ผู้มอบสายสะพายและผ้าคลุมค่ะคุณณัชพัฒน์พงษ์ประพันธ์นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้มอบคทาเกียรติยศค่ะ คุณกฤษรดาทันมาเจริญค่ะนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้มอบถ้วยรางวัลค่ะคุณวรินทร์ดากันใหม่นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
เรียนเชิญบนเวทีค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะประกาศ นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ชื่อที่ดิฉันประกาศ
หกสิบสี่
ใจเย็นๆค่ะ
เห็นไหมดิฉันบอกแล้วว่า
ตื่นเต้น
ทุกคนตั้งใจฟังมาก เอาปีดิฉันมาประกวด <laughs> โอเคค่ะนะทุกท่านพร้อมหรือยัง
ชื่อที่ดิฉันจะประกาศ
ทุกท่านนิ่งเหมือนกับเรา
ใช่ค่ะ
เออ ประกาศคนมงนะคะ
ค่ะ
นะมอบมงก่อนนะคะมอบชนะเลิศก่อนส่วนรองอันดับหนึ่งจะมอบเป็นลำดับต่อไป นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล
ได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ
คุณธนัชพันธ์บูรณาชีวาวิไลค่ะ เพราะฉะนั้นรองอันดับหนึ่งคือหมายเลข ยี่สิบห้า คุณนาตาเลียเพรียแคม
cover เป็นอเรสดาแฮงกิ
น้องซินดี้ในร่างอวตารของน้องบุโกะนะคะ
ค่ะ
มงกุฎค่ะมอบโดยท่านดรอดิศรสุดีค่ะผู้อำนวยกองประกวด
ค่ะ
นางสาวเชียงใหม่ประธานกรรมการบริษัทในเครือ เอ็ม Group ค่ะ
เธอทำความฝันของเธอสำเร็จแล้วนะคะ
เธอจะได้รับมงกุฎ ประจำตำแหน่ง
ค่ะ
คทาเกียรติยศ
ค่ะ
ผ้า และสาย ถ้วยราง
ค่ะ
พร้อม gift voucher จากเชียงใหม่เอ มูลค่า ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ตำแหน่งอันทรงเกียรติ ตำแหน่งที่จะถูกเล่าขาน
สืบต่อไป
สืบต่อไปนี่คือตำนานนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจค่ะ ยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบเจ็ด
ค่ะ
คุณท่าน